Aderco ผลิตคิดค้นน้ำยาล้างหัวฉีดเชื้อเพลิงรุ่นล่าสุดสำหรับใช้ในงานเหมืองแร่ เรือเดินทะเล การขนส่งทางบก และศูนย์พลังงานทั่วโลก เทคโนโลยีของ Aderco ช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างสูงสุดตั้งแต่หยดแรก เราศึกษาวิจัยกับน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล และเชื้อเพลิงชีวภาพ โดยหลีกเลี่ยงการใส่สารเคมีเติมแต่งใดๆ ช่วยให้ถังน้ำมันและระบบเชื้อเพลิงสะอาดอยู่เสมอ ส่วนผสมของ Aderco ได้มาจากสารสกัดอินทรีย์จากพืชที่ปราศจากเถ้า 100% และสารทำความสะอาด สารกระจายคราบน้ำมันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การดูแลน้ำมันเชื้อเพลิงให้มีคุณภาพอยู่เสมอ คือหัวใจสำคัญในการทำให้อุปกรณ์ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานให้อยู่หมัด ลดเวลาการหยุดเดินเครื่องอันเนื่องมาจากปัญหาน้ำมันเชื้อเพลิง เพิ่มอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงด้วยการใช้กรองเชื้อเพลิงที่สะอาดขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้สูงสุด ระบบการทำความสะอาดที่เหมาะสมจะช่วยป้องกันการสะสมของคาร์บอนและช่วยลดมลพิษได้ ด้วยการปรับสภาพน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเดินเครื่องจักรและผลิตกำลังให้กับเครื่องยนต์ด้วยเทคโนโลยีของ Aderco จะช่วยให้เวลาในการยกเครื่องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมตามที่ผู้ผลิตอุปกรณ์แนะนำไว้ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย 2.5-5% โดยไม่ทำให้กระบวนการทำงานใดๆต้องหยุดชะงัก We are at your disposal with Aderco technology in our fields.